สวัสดีค่ะ มากินราเมงกัน มื้อเช้าเจ้าเดิมที่เคยรีวิวไปแล้ว นี่ คือเจ้านี้อร่อย เขาจะใส่กับไข่ปลา จานนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเยน เอา ศูนย์จุดสามสอง คูณ ก็ประมาณสองร้อยกว่าๆ อืม ไม่รู้เบื่อกันไหมรีวิวแต่ร้านเดิมๆ อืม กินไก่ดิ อืม หมู ร้านราเมงที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเวลาสั่งก็คือจะเป็นตู้กด แล้วก็เอา เอาบิลที่ได้มามายื่นให้ คนทำ มันเป็นตู้หยอดเหรียญ เราก็เลือกว่าจะกินอะไรก็หยอดเหรียญแล้วก็กดแล้วเขาก็จะให้คูปองมา อร่อย เช้าๆก็ราเมงร้อนๆ เดี๋ยวไม่แน่ตอนเย็นจะไปกิน เนื้อย่าง มีอยู่ร้านนึงอร่อยมาก มีแถมไก่ทอดคาราเกะ อืม อร่อย ในร้านก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นบาร์ที่ทำ ไม่ได้ไปซื้อสตรอเบอรี่กินเลย อยากกินสตรอเบอรี่มาก ไปแล้วบ๊ายบาย